สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ วันนี้กำลังจะจ้วงค่ะ ดูหน้าตาตี๋เล็กสิคะ <laughs> พี่น้อง ข่อยมีหยังสิบอก ก่อนหน้านี้วุ้นปวดท้องมากเลย แล้ววุ้นก็ให้ตี๋พาไปปั๊ม แล้วก็ตอนนี้เราขับหาปั๊ม หาไม่มีปั๊มสักปั๊ม มีแต่ทุ่งนานะคะ แล้วจนตอนนี้วุ้นอะ ข่อยยุ่มไว้แม่พี่น้อง จนข่อยเซาปวด วันนี้เพิ่นปวด วันนี้พี่น้อง <laughs> ขนลุกยาวๆ
ข่อยบ่ไหวแล้ว ข่อย
อดเอาเฒ่า อดเอา
เห็นวัดแล้ว เห็นวัดแล้ว เข้าวัด
เอา คือสิไปเข้ามา
เข้าห้องน้ำวัด
ไปกินหยังมาล่ะตี๋
บ่ฮู้เอิ้น
เราจะไปลำดวนกันนะคะวันนี้ วันนี้เราสิไปลำดวน ไปตามหารถเกี่ยวค่ะ รถเกี่ยวหาย
บ้านเนาะ
อุ้ย ตี๋เข้าวัดอีหลีพี่น้อง
บ่เข้าจังได๋
เอา พาข่อยเลี้ยวเข้าวัดแล้วก็ เอา ตี๋เล็กพาเข้าวัดแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ตี๋เล็กมองหาห้องน้ำแล้วค่ะ นั่นดิห้องน้ำอันหนึ่ง <laughs> อย่างนั้น ห้องน้ำก็สิน้อยแต่ว่า อย่าทักอย่าทวงลูกหลานเด้อ ลูกหลานปวดขี้ ตอนนี้มองหาห้องน้ำค่ะ บ่มี บ่มีว่าตี๋
ฮะ
บ่เห็น
เขาเฮ็ดอีหยังอะ
ตากข้าว
บ่แม่น
ตำรวจติ
บ่
โอ้โห คนเต็มวัดเลยพี่น้อง ตื่นก่อนไปก่อน
นี่ห้องน้ำอยู่นี่ทางหลังนี่
เอาสิย่างไปในหมา
ฮะ
หมา อีหยังอันอยู่หั่น
ก็บ่กล้าเข้าไป
อีหยังอันอยู่หั่น นั่น พู้น เป็นห้องแถวอยู่พู้น ห้องน้ำบ่คือหยัง
เออ
อุ้ย
ในเมื่อมันข่มเหงเรา เราก็ต้องฆ่ามันทิ้งซะ นะครับ พอหลังจากนั้นเราก็ต้องไปอยู่ใน
แม่นบ่
พอเราติดคุกเราก็บอกว่ากฎหมายมันอ่อนไม่เป็นธรรมเลย ผมถูกลุม
แม่นบ่ล่ะตี๋
สุดท้ายก็อยู่ในคุก
ไปแล้วพี่น้อง
แต่ก็ย้อนกลับไปได้
เดี๋ยวให้ตี๋เล็กไปเบิ่งก่อน เดี๋ยววุ้นสิไปนำก้น
แม้แต่กฎหมายจำเป็นป้องกันเขาบอกว่า เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ จำเป็น
ตี๋เล็กไปสำรวจห้องน้ำ
แต่ถ้าเราหลีกเลี่ยงได้เราก็หลีกเลี่ยงไปนะครับ เข้าใจนะ มีอะไรที่น่าสนใจครับ
เข้าได้
มีอะไรก็เนี่ยก็พยายามดูนะ
ห้องน้ำฮ้างเหรอวะ
นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจ
<laughs>
สถานที่ก็เยอะนะ ขับรถขับไปขับมา
นี่เลย
คนกระโดดขึ้นฝา
นี่เลย มา มา
เบียดปั๊บก็เรียก
<laughs>
เพราะฉะนั้นพยายามอย่าลงจากรถ
ตาลิโตนขี่ออกซะเนาะ
นะเนี่ย ขับมากระโดดฝากระโปรงบ้าง ขับเบียดบ้าง แกล้งมาล้มบ้างอะไรต่างๆ อย่างนี้มันทำหากินกันแบบสกปรกนะ นะครับ คนสมัยนี้
เอา คือขี่ได้
แล้วก็ช่วยกัน
ปิดได้อยู่ติ
กดไลค์กดแชร์
บังประตู
นะ ทนายคลายทุกข์ไม่หวังอะไรก็หวังช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ให้พี่น้องประชาชนจะได้รู้เกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมาย
บ่ได้ขี่ดอกพี่น้อง
นะ